ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถนัดซอยชาแนล วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการตัดผมทรง แนวโมฮอคกันนะครับ หลักการตัดนั้นก็คือใช้ตัว 0.5 ในการลองนะครับ ขึ้นไปนะครับจากด้านขวา นะครับ มาด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้าย แล้วก็จากด้านซ้าย ไปด้านหลังแล้วไปด้านขวานะครับ ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะครับ ใช้หวีใหญ่เดินไปพร้อมกับปัตเตอร์เลียนนั่นเองนะครับ เพื่อที่ให้ขาวนวลกลืนแล้วก็กลมกลืนกัน เสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรซอยนะครับ ในการซอยรายละเอียดนะครับ ขึ้นไปนะครับ จากด้าน ซ้ายมาด้านขวาหรือด้านขวาไปด้านซ้ายก็ได้ตามความถนัดของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังซอยเก็บรายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บปลายนะครับ ครับอยู่ในระหว่างขั้นตอนในการเก็บปลายอยู่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ กันขอบด้วยปัตเตอร์เลียนกันขอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดเก็บปลายอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเป็นการกันขอบนะครับ ด้านบนนะครับหรือด้านหน้านั่นเองนะครับกันขอบ เพื่อที่จะได้ กันด้วย ใบมีดโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากกันขอบเสร็จแล้วเราก็จะลงมือด้วยนะครับ การใช้ ใบมีดโกนกันนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังแรงใจนะครับ ช่อง ถนัดซอยชาแนลด้วยนะครับ ให้กับศนจิ๊บท้องถิ่นไทยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ